คือคนที่คือการพูดส่อเสียดเนี่ยฮะลวงเสมือนกับเป็นผู้ พูดคำจริงคำสัตย์เขาบอกเป็นความจริงก็ต้องเอามาเปิดเผยกันแต่จุดประสงค์คืออะไรแต่ถ้าจำเป็นที่จะต้องพูดเพราะว่าจะเกิดความเสียหาย กับผู้ที่อยู่ร่วมกันเนี่ยฮะก็จะต้องจำเป็นถึงกล่าวว่าเนี่ยมีปัญหาอย่างนี้นะคนนี้เป็นอย่างนี้นะอย่าง พระเทวทัตทำความไม่ดีนะฮะพระผู้มีพระภาคก็ต้องให้ท่านพระโมคคัลลาพระสารีบุตรเนี่ยไปประกาศว่า ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ท่านก็กล่าวแต่จิตท่านไม่ต้องการส่อเสียด เพราะฉะนั้นเนี่ยฮะไม่ได้อยู่ว่าจะพูดจะประกาศหรือจะนิ่งหรือจะอะไรทั้งความดีความไม่ดีของตนเองหรือของผู้อื่นเนี่ยนะฮะก็ขณะนั้นจิตเป็นกุศลหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องเป็นผู้ตรงและการที่จะเป็นผู้ตรงก็คือต้องเป็นผู้ที่เข้าใจพระธรรม มิฉะนั้นก็ อย่างนี้ฮะแล้วเราก็ไม่รู้สิ่งที่ผ่านมาแล้วดับมาแล้วแล้วเราก็มาคิดว่าเอ๊ะเป็นกุศลหรืออกุศลแต่ตอนนี้จิตเป็นกุศลหรืออกุศลเราก็ไม่รู้
ได้ฟังมานี้ก็บอกว่า เราควรจะเปิดเผยความไม่ดีของเราแก่ผู้อื่นค่ะ
ครับ สมมุติว่าพี่เข้าใจผิด อะไรสักเรื่องหนึ่งสมมติว่า เข้าใจ เพื่อนบ้านเนี่ยเข้าใจผิดนะฮะ คิดว่าเขาทำอะไรเนี่ยเขาจะต้องการที่จะแกล้งเราแต่จริงๆไม่ใช่อย่างนั้นเลยแต่เราเข้าใจผิดคิดไปเองเรารู้เข้าทีหลังเนี่ย พี่มีโอกาสนะพี่จะบอกเขาไหมว่าขอโทษทีเนี่ยเข้าใจผิด จะบอกไหมฮะ ว่าเราเข้าใจผิด ถ้าเรารู้ว่าเขาไม่ได้เจตนาเราเข้าใจผิดไปเอง
ก็อยากจะบอกค่ะ
เราก็บอกฮะขณะนั้นเป็นกุศลจิตที่ กระทำคืนในสิ่งที่ เข้าใจผิดไปหรือทำไม่เหมาะสมไป ใช่ไหมฮะ หรือบางทีเนี่ยเราพูดอะไรเราไม่รู้อะเราก็พูดไปธรรมดาแต่ว่า ไปทำให้เขาไม่สบายใจเพราะเขาอาจจะมี เรื่องอะไรที่ของเขาอยู่แล้วเราไปพูดเผอิญเหมือนกับไป ตอกย้ำเขาเลยโดยที่เราไม่ได้เจตนาเราพูดไปตามธรรมะเนี่ยแต่เขากำลังมีเรื่อง เสียใจหรือเรื่องอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วเราไปพูดแล้วเราทราบภายหลังอย่างนี้เราก็อาจจะ ไม่ได้ตั้งใจนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตรง คือเป็นผู้ตรงนะครับ กล่าวเพื่อประโยชน์ด้วยกุศลจิต ในสิ่งที่ เราอาจจะเข้าใจผิดหรือเราจะทำไม่ดีไม่เหมาะไม่สม หรือแม้กระทั่งเราพูดธรรมะเนี่ยฮะเราก็อยากจะ ให้เขาเข้าใจแต่บางครั้งเนี่ยบางทีเรา จำผิดเนี่ยเราพูดผิด พอมีคนท้วงเขาเราควรยอมรับไหมฮะ ก็อย่างนี้ฮะก็เป็นลักษณะของความตรงเป็นกุศลจิต คลายจากความสำคัญตนว่าใครมาเตือนไม่ได้
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
กราบท่าน
ขอถามคุณพนิดานิดหนึ่งนะคะ ห่วงใครคะ
ห่วงตัวเอง
เมื่อกี้นี่ห่วงคนอื่นหรือเปล่า ตอนแรกๆ
แรกๆก็
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมีใครที่จะห่วงหรือเปล่า
ไม่มีใครเลยค่ะ
ค่ะ แล้วห่วงมีใช่ไหมคะ
ไม่ดีค่ะ
ห่วงมีหรือเปล่า
อ๋อห่วงมีหรือเปล่ามีค่ะ
และใครมีหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นขณะนั้นห่วงเป็นธรรมะหรือเปล่า
เป็นธรรมะเป็นธรรมะ
หรือเป็นเราเป็นกุศลหรืออกุศล
อกุศลทำ
ค่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่มีผู้ไปเฝ้าทูลเรื่องต่างๆนะคะพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรม ประโยชน์จริงๆก็คือว่าให้คนนั้นสามารถที่จะรู้จักธรรมะและเข้าใจธรรมะมิฉะนั้นวันหนึ่งวันหนึ่งนะคะเราก็จะเสียเวลาไปกับเรื่องอื่นมากโดยที่ว่าแก้ปัญหาไปเรื่อยๆด้วยความเป็นเราและเป็นเขาแต่ว่าความจริงไม่ได้เข้าใจธรรมะ เพราะฉะนั้นประโยชน์จริงๆก็คือว่าฟังธรรมะเพื่อที่จะเข้าใจธรรมะค่ะ
กราบท่านอาจารย์ครับท่านอาจารย์ครับโทษของตนเองเนี่ยก็ ยากที่จะเปิดเผยหรือว่าจะแสดงให้บุคคลอื่นได้ทราบครับอย่างเช่นแม้แต่ในส่วนของพระวินัยเนี่ยพระภิกษุที่ ท่านต้องอาบัติเนี่ย การที่จะ พ้นอาบัติได้ก็ต้องแสดงแก่ภิกษุหรือว่าแก่สงฆ์ก่อนครับท่านอาจารย์นั้นประโยชน์ของการที่จะแสดงโทษ เข้าใจว่าจะเป็นเพื่อการที่จะสำรวมระวังหรือเปล่าครับท่านอาจารย์
ค่ะอันนั้นแน่นอนนะคะสำหรับพระภิกษุแต่ว่าคำถามที่ว่าโทษของตนและจะเปิดเผยเนี่ยยาก และเปิดเผยทำไมเพื่ออะไรคะประโยชน์อยู่ที่ไหนสำคัญที่สุดคือประโยชน์
ก็เพื่อที่จะต้องไม่กระทำอย่างนั้นอีกครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคำนึงถึงว่าจะเปิดเผยกับใครแต่ว่าขณะนั้นเห็นโทษโดยความเป็นโทษ แม้แต่ศีลเนี่ยนะคะที่รักษาศีลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคฤหัสถ์หรือบรรพชิตก็ตามรักษาตามพระวินัยบัญญัติหรือว่ารักษาตามที่คิดว่าเป็นสิ่งซึ่ง เป็น ข้อปฏิบัติวินัยของคฤหัสถ์เท่านั้นนะคะแต่ความจริงขณะใดที่เป็นศีลก็คือว่าเห็นโทษของการล่วงทุจริต ไม่ใช่ว่าตามตามไปบอกให้ทำ5ข้อ8ข้อก็ตามตามไปแต่ต้องเป็นขณะที่เห็นโทษจริงๆในขณะนั้นว่าเป็นสิ่งที่ควรละเว้น เพราะฉะนั้นก็คงจะไม่เกี่ยวว่าจะเปิดเผยไม่เปิดเผยนะคะประโยชน์ยังไงแต่ว่าเพื่อรู้สึกตนตามความเป็นจริงว่าขณะนั้นน่ะ เห็นโทษของ การล่วงสิกขาบทจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเห็นโทษของทุจริตกรรมจริงๆหรือเปล่าหรือแม้เห็นโทษของอกุศลจริงๆหรือเปล่า
การที่บุคคลคนหนึ่ง นะฮะ ไปกระทำผิดนะฮะแล้วก็ไปขอลูกโทษต่อผู้นั้น เพื่อให้เขายกโทษ ในบาปอกุศลที่ได้กระทำแล้ว ในกรณีเช่นนี้ เมื่อเขายกโทษให้แล้วก็บาปอกุศลนั้นจะเบาบางลงไหมฮะ
อย่างที่ท่านอาจารย์ได้กล่าวนะครับคือ การที่จะเห็นโทษของบุคคลตนนะครับคือต้องมีความจริงใจ นะครับที่จะรู้ว่าการโทษของการที่จะล่วงศีลต่างๆเนี่ย เป็นอกุศลนะครับก็มีความละเอียดที่จะพิจารณาแม้เห็นถึงโทษของอกุศลจิตแม้ไม่ได้ก้าวล่วงศีลก็ตามดังนั้นการที่จะแสดง หรือไม่แสดงก็ตามเนี่ยขึ้นอยู่กับจิตใจนะครับที่จะมีความที่จะจริงใจในการที่จะเห็นโทษของการล่วงศีลหรืออกุศลจิตไหม อย่างเช่นการที่จะ ที่คุณรักได้กล่าวการที่จะยอมรับเนี่ยก็แสดงถึงบุคคลนั้นนะครับรู้ว่ารู้สึกตัวว่าการกระทำนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำ ก็มีความที่จะ แม้จะ แสดงถึงความที่จะเห็นว่าการกระทำไม่ควรกระทำ
ในกรณีที่บุคคลต่อบุคคลนะฮะได้กระทำผิดนะฮะผิดพลั้งไปเป็นอกุศล ก็ไปขอขมาลาโทษเขาอันนี้ฮะมันจะบรรเทาผลร้ายหรือว่าบาปกรรมได้เพียงใดครับ
คือการกระทำขณะนั้นก็ล่วงไปแล้วนะครับแต่ว่าการที่จะรู้สึกตัว
ครับ ครับ
ในการที่จะรู้เห็นโทษนั้นโดยความเป็นโทษเนี่ยเป็นกุศลไหมครับ
ครับ
ก็เป็นคนละขณะกัน
คนลักษณะ
ครับ
คนละต่างกรรมต่างเวลากันครับครับ
ครับก็จิตก็เกิดดับนะครับ
ครับแต่ในทางศาลแล้ว ศาลจะลงโทษให้น้อยกว่าความผิดนั้นเพียงไรก็แล้วแต่ศาลอยู่ในดุลพินิจของศาลครับขอบพระคุณมากครับ
ถ้าพูดถึงตามธรรมะเนี่ยนะคะ อย่างเช่นการกล่าวหรือว่าว่าร้ายพระอริยะเนี่ยนะคะ
ครับ
มีโทษมาก
ครับครับ
แต่ถ้าได้มีการขอขมาเนี่ยนะคะ ก็เหมือนกับ คือไม่เป็นเครื่องกั้นการเจริญปัญญาในชาติปัจจุบัน
ครับ
แต่ถ้าหากว่าไม่มีการไปกราบไปขอขมาเนี่ยนะคะ เป็นเครื่องกั้นการเจริญกุศลธรรมทั้งในชาตินี้แล้วก็ชาติหน้าก็ไปตกนรกด้วย แต่ทีนี้ว่าการขอขมาก็ยังเป็นเหตุเป็นปัจจัยมีโอกาสที่ว่าในชาตินี้ยังมีการอบรมเจริญปัญญาได้
อืม
นะคะอันนี้ก็เหมือนกับลดโทษในปัจจุบันนิดนึง นะคะ
ครับ
ถ้าอาจารย์คะในเรื่องนี้นะคะ ถ้าอาจารย์จะกรุณาไหมคะรายละเอียด
ค่ะ <coughs> ข้อสำคัญนะคะคือเห็นโทษด้วยใจ หรือเปล่าหรือว่าเพียงแต่ว่าเป็นการประพฤติปฏิบัติตามระเบียบตามวินัยเพราะฉะนั้นถ้ามีการเข้าใจอกุศลนะคะแล้วก็เห็นโทษของอกุศลด้วยใจก็เป็นเครื่องป้องกันอยู่แล้วค่ะว่าจะไม่มีการกระทำทุจริตกรรมไม่ต้องหวั่นเกรงหรือไม่ใช่ว่าไปหวังว่าถ้าเราขอโทษแล้วเราก็จะได้
อืม
มรรคผลหรือว่าจะได้ขึ้นสวรรค์หรืออะไรอย่างนั้นแต่ต้องเห็นโทษจริงๆด้วยใจ
ครับ
ขณะนั้นก็เป็นกุศลที่ประกอบด้วยปัญญา
ครับ
ในเรื่องของการอนุโมทนานะครับ อย่างน้อยผู้ที่จะกล่าวได้ว่าอนุโมทนานะครับ ก็จะต้องเป็นผู้ที่เห็นคุณความดีของผู้อื่นตามความเป็นจริง แล้วก็มีการศึกษามาแล้วนะครับ ว่าความดีเป็นสิ่งที่ควรอนุโมทนา การอนุโมทนาจึงเกิดขึ้นได้ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีความจริงใจนัก ก็ยังดีกว่าที่ไม่ได้เห็นคุณประโยชน์ของความดีเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของการเปิดเผยโทษหรือความไม่ดีของตนเอง และการปกปิดความดีของตนนั้น จริงๆก็เป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งของบัณฑิต หรือผู้ที่มีปัญญานะครับ แต่ก็ควรที่จะเห็นประโยชน์ หรือว่ารู้ประโยชน์ในการกล่าวด้วย ไม่ใช่ว่าจะเปิดเผยพร่ำเพรื่อ หรือว่าจะปกปิดโดยที่ไม่ได้เข้าใจประโยชน์ในการกล่าวสิ่งนั้น และที่สำคัญที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเผยโทษ หรือจะเป็นการปกปิดความดีนั้นทำเพราะกุศลจิต หรืออกุศลจิตสำคัญมากทีเดียวครับ และนี่ก็คือเนื้อหาสาระทั้งหมดในรายการของเราในวันนี้ครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจศึกษาพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้งถ่องแท้มากยิ่งขึ้น ขอเชิญได้ที่มูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนาตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอในขณะนี้นะครับ หรือทางเว็บไซต์ www.dhammahome.com ครับ ธรรมะเตือนใจก่อนจบรายการในวันนี้นะครับ ในการศึกษาธรรมะยังไม่อยากให้ไปไหนไกลๆเรื่องชื่อธรรมะที่ยากๆนะครับ แต่ควรกลับเข้ามาสู่ความเข้าใจสภาพธรรมะที่มีจริงที่กำลังปรากฏในขณะนี้สำหรับวันนี้นะครับ ผมธนากร นรวชิรโยธินขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि।